ศิลปินรับจ้างมาเป็นพิเศษ ติดต่อได้ทุกงาน งานวันเกิด งานบวช งานแต่ง ฉลองสี่แยก เสาไฟฟ้า ติดต่อได้ครับ มืออาชีพ จ้างมาราคาแพงมากครับ แน่นอนครับ คู่แข่งกับลูกอ๊อด <laughs> ติดต่อผลงานเพลง รับแสดงทั่วไป ฉลองสี่แยกไฟแดง เพลงนี้ท่านเป็นคนแต่งเองนะครับ ศิลปินคนนี้ ไม่มีใครสามารถร้องตามได้ เลียนแบบได้ทุก